สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับในเจ้าเป็ดครับ นี่ อ้าว กับฉลามยักษ์ อ๋อ แน่ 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 โอ้โห โอ้โห ฉลาม ฉลาม เอาเลย โอ้ อ๋อ กับอะไรครับ กับเจ้าก็อดซิลล่า อ้าว ก็อดซิลล่าเดินเลยครับ กับช้างแมมมอธ เดินมาเดินมา กับอะไรครับ กับเจ้ากระรอกครับ กระรอก อ้าว กระรอกมาเดินแล้ว กระรอกมาเดินแล้ว กับเปื้อยด้วยนะครับ เปื้อยโลเต้นโชว์หน่อยครับ อ๋อ กับหมู เอา กับลิง เพนกวินครับ เพนกวิน อ๋อ แน่ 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 เพนกวินกับเพนกวิน กับ iguana ยักษ์ อ๋อ เดินนะครับ เดิน ตามมาหมด ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย